นั่นเองครับ
ครับเกมเริ่มนะครับทางชิมิสุเจ้าถิ่นเขี่ยก่อนครับชุดสีส้มครับ ตั้งมาเอาครับชนาธิปฉกเข้ามาชนาธิปกระชากเข้ามาข้างหน้ามีซูซูกิไหลกลับมาซูซูกิจับแล้วถลำนิดนึงครับแต่ไอ้แล้วตรงนี้ยาวไปหน่อยโอ้โหสุดทีเข้าใส่เลยครับฟุตกามิปังอยู่เปิดเรียกเข้ามาลูกนี้โอ้โหรับกระชอกนิดนึงแต่ขวานให้ชิลีหยอดเข้ามาให้เจโบทรอยครับยังขวาครับจังหวะนี้ไหลเข้ามาดักลาสจิ้มลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โห แม่
กันไม่ทันนะครับเกือบไปครับในจังหวะที่โดนบีบเข้ามาแล้วกลายเป็นว่าจะเขี่ยคืนเพื่อนของฟุกุโมริ
ชนาธิปไปแล้วครับคนเดียวครับเจ้าเจมาไหลทะลุช่องมาเจโบทอยหลุดแล้วเข้าซ้ายกวาดทิ้งไปก่อนครับโอ้โห
ให้บอลไหลนำหน้าเพื่อที่จะเตรียมวางด้วยซ้ายไปเลยนะครับแต่ว่า
มาชินโดต้องชกทิ้งเอาชกเข้าทางชนาธิปแตะหลบชนาธิปยิงลูกนี้ฉลับรับ 1-0 เลยครับโอ้โห
ปริ้นเข้าไปจนได้ดูจังหวะชกออกมาแล้วโอ้โหกลายเป็นว่าเข้าดึงจังหวะไว้ก่อนนะครับโอ้ไม่งั้นติดบล็อกแน่นอนครับแล้วยิงยัด
2-3 นะครับ โอ้โห
<laughs> ลูกนี้ไม่เข้าเนี่ยเป็นจุดโทษใบแดงนะครับ
เอาครับทางชิมิสุลุยเลยเหมือนกันครับเข้าขวาแล้วยิงติดบล็อกสวะเปิดเลียดเส้นสูตรแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเฉียดเสาไปนิดเดียวครับโอเรนาโต้
จังหวะลูกนี้นะครับคือตัวที่เห็นแล้วพยายามจะวิ่งตามมาปิดให้เนี่ย
บอมเข้ามาแล้วขึ้นโขงและกัดมงตั้งตวัดยิงลูกนี้ติดบล็อกอีกทีครับโอ้
ย้อนไปตรงนี้เนี่ยคือโชคร้ายตรงไปติดพวกเดียวกันซะอีกนะครับไปยืนขวา
ชนาธิปครับ ชนาธิปตักข้ามไปเลย ชิริโอ้บอลลงสวยมากชิริกระชากจะเปิดโดนบีบเอาไว้ครับแล้วบอลทอยคนเดียวครับต้องไหลมาซ้ายมาสุงะ เติมมาแล้วครับ สุงะกระชากแล้วหยอดขึ้นมาเจบทอยบงแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ใน
ทิศทางดีสุดๆเลยนะครับ โอ้แล้วลูกนี้ก็เลยทำให้
ชนาธิปพลิกมาแล้วครับไหลออกมาให้ทางด้านสุบริเปิดเข้ามายังเคลียร์ได้ครับลูกนี้ เปิดเข้าไปชิสวะแล้วได้โฉบมังโคกโอ้โหอยู่ไม่ไปทับตำแหน่งกันเองนะครับไม่แล้วมีเสียงนกหวีดหรือเปล่ายาวครับไม่มีบัวถอยไหลมาจะให้ชนาธิปโอ้โห ปั่นเข้ามาลูกนี้ครับแล้วโขกเรียบร้อยเลยครับโอ้โหแม่ชินโดครับขึ้น
ดูครับคู่ตัวประกบมีชัดเจนครับแล้วโดน พละกำลังดีเหลือเกินนะครับโอ้โหด้วยตัว
ผิดพลาดชนาธิปโฉบไปได้ชนาธิปเข้าได้แก่โทษแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห
แต่งเข้าซ้ายแต่ก็ถือว่าตัดสินใจได้ดีนะครับเร่งยิงไว้ก่อนครับพี่โน
เจบทอยตวัดเข้ามาหน้าประตูไม่ถึงครับโอ้โห ว่าซูซูกิ
นะครับ สมาธิไม่มีเลยครับของชิมิสุได้เจอตั้งบอลเล่นเร็วขึ้นมาทันทีแล้วก็ช่องทุกอย่างเปิดหมดนะครับ
ขวาแล้วยิงลูกนี้หักข้อไม่ตรงกรอบครับโอ้
บอลขึ้นมาได้แต่ว่า พอตอนสุดท้ายนี่ไม่ค่อยได้จบสกอร์เท่าไหร่ครับโดนสวนเร็วอีกแล้วครับ
ซูซูกิเข้าซ้ายแล้วยิง
โอ้โห
4-0 ครับโอ้โห ยิงเด็ด
ดูมุซุชิซูซูกิขึ้นมาสับขาแล้วก็ดึงจังหวะไปเรื่อยๆครับยังเว้นระยะหนีตัวบล็อกตัวสุดท้ายได้นะครับหนีโยชิโมโตะแล้วโอ้โหที่บอลโค้งแล้วก็
ก็รายงานตัวครบครับ3กองหน้าวันนี้ชาทิพย์หนีจูเนียร์ดูตราไม่ได้เตะโรนาโต้อีกครับให้มาชาทิพย์หลุดขึ้นมาแล้วชาทิพย์หยอดข้ามมาจะให้กับซูซูกิเอาไม่ถึงแล้วกระชากหลุดไปเลยชิริเร็วมากลุยไปกระโทษชิริได้เล็งไหลมาแล้วยิงเรียบร้อยไม่ได้ประตู
หมดแล้วครับจิมิสึแล้วโดนโต้ขึ้นมาครับจิริ ยาวๆเลยตัวเลือกมี3คนนะครับก็เลือกให้มาพอดิบพอดีน้ำหนักไม่สั้น
สวยมากครับชาทิพย์เห็นตัวว่างไหลมาสุงะ โอ้ดูซูซูกิควบยาวๆก้าวยาวๆเปิดเข้ามาแล้วแตะลูกนี้ออกหลังไปก่อน อิชิสวะจับแล้วหยอดเข้ามาได้โขกเน้นๆชนเสาค้รับโอ้โหไม่ได้อีก
โอ ขบนะครับหันไปโวยกันเองนะครับกองหลังของคอนซะบอลข้ามหัวคิมินแต
ชิริเปิดตัดเข้ามาโขกลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โห
แล้วให้บอลเร็วแม่นด้วยนะครับแต่ว่าจังหวะนี้
อ้าวทะลุไปครับโอ้โหชาทิพย์หลุดเฉย ไหลเข้ามาให้เจปทอยจับแล้วเจยิงลูกนี้เป็น 5-0 ครับโอ้โห
จากชนาธิปครับดึงจังหวะแล้วก็ ดูจังหวะเลือกได้เปรียบเยอะเลยครับลับทะลุเข้ามาตรงกลางตั้ง
ชิริไหลมาให้ชาทิพย์ปล่อยเลยครับลงมาใหม่ทางด้านนากาโนะไหลเข้ามาชาทิพย์แตะมาแล้วยิงครับเจโปรโอ้โห ครึ่งโหลแล้วครับ 6-0 ครับ
ซ้ายมาใหม่นะครับนากาโนะเพิ่งลงมาครับก็ไหลเร็วให้กับชนาธิปครับแล้วก็สุดท้ายไม่ยิงเองนะครับเพราะยิงเองบางทีอาจจะไม่ผ่านบล็อกก็ได้ครับสกิด บังดึง
มาซูซูกิดาวเขี่ยวลงไปเกตโทษ
โอ้
โอ
ย้
ย โอ้เอา
อ๋อ
งงเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวดู โอ้
อ๋อ ไม่เห็น
ซูกิแล้วก็มีคุโมริครับ คุโมริที่ ครับคุโมริยิงยัดเลยโอ้โห
โอ้โห
แม่นี่ไปบ้างหรือเปล่าโอ้โหบอลเป็นเส้นตรงเลยครับดู
เนี่ยใช่ยิงได้อย่างกับหุ่นยนต์นะครับ โอ้โหแม่นเวอร์จริงๆ
โอ้โห
ก็
โอ้โหแล้วช่องมันมาตรงนั้นนะครับแต่อะไรครับตอนนี้
เนี่ย
ชนาธิปลุยขึ้นมาชนาธิปยังแตะไปเรื่อยครับเอาจิ้มมาเข้าทางซูซูกิหักย้อนมาใช้ชนาธิปโอ้โหติดบล็อก อิวาสกิมาชนาธิปซ้ายยิงลูกนี้เอาเรียบร้อยอีก 8-0 ครับโอ้โหอิวาสกิลงมาใหม่แล้วใส่พานตรงนี้ครับเข้าข้อเลยครับไม่จับเลยครับชนาธิป โอ้
โอ้โหเสย
ปั่นมาเสาแรกเอาลูกนี้ชยอกยิงลูกนี้หลุดไปเองโอ้โหไม่ได้ครับชินโดแล้วล็อกมาชินิปั่นเองโอ้โหกะเล่นเสาไกล
โอ้
ลูกนี้อ้าวไม่มีใครเล่นโอ้แต่เกะเวลาหมดแล้วครับ5 นาที ผู้ตัดสินก็เป่าครับ ก็จบเกมครับที่ไอสเตเดียมนะครับ